มาจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็มากับเมนู ล็อบสเตอร์ดองซีอิ๊วเกาหลีจ้าทุกคนนุชได้มาสดๆเนาะนุชเลยเอาไปดองซีอิ๊วเกาหลีจ้าทุกคนเพราะว่า ถ้าสดแล้วเอาไปดองในเนื้อมันสิหวานฉ่ำมากเลยจ้าจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดกะ คือเก่าจ้ะเข้มข้นเหมือนเดิมแล้วก็นุชวันนี้นุชมีไข่แดง เอามาเอามาจิ้มกับ ล็อบสเตอร์นะจ้าทุกคน สาหร่าย แล้วก็ผักนุชก็มีซ้ำนี่แหละจ้าทุกคนมาจากทุกคนมาแซ่บๆน้ำกัน เริ่มด้วย ล็อบสเตอร์กับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลย ดูเนื้อแบบ อันนี้คือสดๆแล้วก็เอาไปดองเนาะจ้ะเนาะเป็นๆยังเป็นๆแล้วเอาไปดองน่ะ มาเด้อจ้าทุกคน อืม อืม หวานฉ่ำ อืม ลองเอามาจิ้มกับไข่แดง โอ้ไข่แดงฉ่ำๆเลย เราเห็นปิโคเรียเพิ่นจิ้มกับอันนี้เนาะจ้ะเนาะไข่แดง มาจ้ะ อืม อร่อยมาก ไข่แดง นุชใส่น้ำมันงาแล้วก็เกลือนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ เสียบ ขออนุญาตไปจัดการกล้ามก่อน ไปแกะกล้ามมาจ้ะทุกคนดูสิ เนื้อคือแบบว่ายังติดกล้ามมันอยู่เนาะจ้ะมันเอาออกยากเพราะว่ามันสดแห้งจ้ะทุกคนมาดูโตกันเลยบาดนี้ จุ่ม น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเขาลงไป อืม อุ๊ปส์ อืมเนื้อหวานมาก โอ้ ราดไข่ ไข่แดงลงไปฉ่ำๆเลยจ้ะทุกคนมาด้วยจ้ะ อืม อืม ไข่แดงราดลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไป ราดลงไป มาเถอะทุกคน อืม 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 ข้างในมัน รอบนี้ไม่มีไข่ เพราะเป็น ล็อบสเตอร์ ตัวผู้เนาะจ๊ะเนาะ ทาง ไอ้ ตอนนุชสั่งมามื้อนี้นุชบ่ได้ไปซื้อไอ้ตัวนี้นุชบ่ได้ซื้อไปซื้อที่ร้านเนาะจ๊ะเนาะ ถ้าซื้อที่ร้านนุชสิเลือกได้เนาะจ๊ะเนาะ แต่คันสั่งมาน่ะ เลือกบ่ได้จ้ะ <laughs> กำซับเขาอยู่นะขอเป็นตัวเมียเนาะจ้ะเนาะขอเป็นตัวเมียแต่ว่าเขาก็บ่รู้หรอกมั้งว่าสิเอาตัวเมียให้จั่งใด <laughs> อืม โอ้มันก็เอาออกบ่ได้ ราดลงไป มัน lobster เยิ้มๆจ้ะทุกคน มัน อืม กะเมิดแล้วเนาะจ้ะทุกคนเนาะกับเมนู ล็อบสเตอร์ดองซีอิ๊วเกาหลีโอ้เนื้อหวานฉ่ำมากกินกับแบบ ไข่ไข่ไอไข่แดง นุชใส่น้ำมันงาแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงเนาะจ้ะเนาะอู้ยนัวขนาดเลยจ้ะลองไปเฮ็ดเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อบ่คาวนำจ้ะทุกคนแบบแซ่บมากจ้ะทุกคน ลองเบิ่งเด็ดอีหลี <laughs> จ้าทุกคนจังได๋นุชก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย